จากไทยสู่ลาว จากลาวสู่จีน เราแบกเป้เที่ยวคนเดียว นั่งรถไฟข้ามประเทศ จนในที่สุดก็มาถึง Kunming มณฑลยูนนาน
สวัสดี Kunming มาถึงแล้ว
เราจะพาไปเดินตลาด ลองกินสตรีทฟู้ดจีนจุกๆ ไปร้านแบบที่นั่งคนเดียวก็ไม่เคอะเขิน เพราะมีพนักงานมาช่วยย่างเหมือนมีแฟน พาไปเดินเล่น Old Street Kunming ถนนคนเดินที่มีมาหลายร้อยปีละ ดูสถาปัตยกรรมเก่าจริงที่ไม่ใช่ฉากจำลอง จิบกาแฟร้อนๆท่ามกลางสายฝน
เวลาเนี้ยแหละเหมาะกับฮอตลาเต้ที่สุดแล้ว
ไปจนถึงนั่งชิลในบาร์เล็กๆ ที่เหมือนอยู่ในห้องนั่งเล่นบ้านเพื่อนทริปเนี้ยทั้งเปียกทั้งยมบ่นกับตัวเองตลอดทาง แต่การได้เดินทางคนเดียวจนจบเส้นทางรถไฟรูทเนี้ยก็ถือเป็นทริปที่น่าจดจำครั้งหนึ่งเลย EP สุดท้ายของเราใน Kunming จะเป็นยังไง ไปกัน
พูดอะไรสักหน่อยเดี๋ยวก็คือเราก็จบทริป 12 ปันนาแล้วนะ แล้วเดี๋ยวเราจะย้ายจาก 12 ปันนาเนี่ยไปที่ Kunming ค่ะ ซึ่งเราจองรถไฟออนไลน์ไว้แล้วกับ trip.com นะคะ แล้วก็มันจะใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมงครึ่ง พอจองได้เท่านี้แหละ เพราะว่ามันเต็มเร็วมาก อย่าลืมนะว่าให้จองล่วงหน้าแบบ หลายๆวันหน่อย โอเค ทริป Kunming เริ่มได้ ไป
แล้วเราก็มาถึงสถานี 12 ปันนาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาตั๋วที่เราซื้อมาไปแลกก่อน
วิธีจองรถไฟภายในประเทศจีนเนี่ย เราใช้แอป trip.com จองตั๋วรถไฟค่ะ มันง่ายกับเราสุดละ แอปเนี้ยเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ลงทะเบียนทีเดียว จองได้ทั้งรถไฟ เครื่องบิน แล้วก็โรงแรมในจีนเลย
12 ปันนา to Kunming
ที่น่าจะใช้เวลาอีก 3 ชั่วโมงนะคะ ถึงจะไปถึงที่ Kunming เซา แล้วค่อยหาข้อมูลไปลุยกันต่อ ว่าจะไปถึงที่พักยังไง เพราะว่าเขาปล่อยเราลงที่ Kunming เซา เขาไม่ได้ให้เราลงที่ Kunming ตรงกลางเมือง
สำหรับนักท่องเที่ยวมือใหม่ มีคำแนะนำให้เล็กน้อยว่า ระวังสับสนตอนจองตั๋วนะ ระหว่างลงสถานีคุนหมิงนาน ซึ่งจะอยู่นอกเมือง แล้วก็สถานี Kunming ที่จะอยู่ในเมือง แน่นอนว่า เราอ่ะเป็นคนที่จองผิดค่ะ อย่าตามนะ
เฮ้ย มาถึงคุนหมิงแล้ว มึงมันหนาว ตอนเนี้ย ไม่คิดว่าจะหนาวเบอร์นี้ ประมาณ 14 องศา แล้วว่าฝนตกด้วยอ่ะ แกมันหนาวอ่ะ ช็อก
พอมาถึงคุนหมิง ออกรถไฟมาปุ๊บคือขนลุกเลย มันหนาวกว่าที่คิดอ่ะ กะเที่ยวแบบ summer ซัมใจ พอมาที่เนี่ย อากาศเย็น 14 องศา จนต้องหยิบชุดในกระเป๋าขึ้นมาเติม
เพราะว่าจริงๆมีชุดหนาตัวอีกตัวหนึ่งอยู่แต่ว่ามันต้องจัดกระเป๋าใหม่หมดเลย ก็เอาไปเท่านี้แหละ Add on layer ไปแล้วหนึ่ง แล้วก็ใส่ถุงเท้าแล้ว อุ่นขึ้นนิดนึง ไปหา metro ไปหา subway นะคะ
วิธีขึ้นรถไฟฟ้าที่เนี่ยให้ใช้แอป Alipay ค่ะ เราจะต้อง activate Metro Transport ก่อน ถึงจะเอาไปตื้อ QR code ที่ทางเข้าได้ แล้วก็ใช้แผนที่ AMAP ดูเส้นทางรถไฟสาธารณะ จากสถานีคุนหมิงนานเข้าเมืองจะใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง
ใส่ถุงเท้าแล้วตลกมากอะ
物品从列车前进方向的左侧车门下车。
เราผู้ หิวข้าวอีกแล้ว นั่งรถไฟทีไรหิวข้าวตลอดเวลา มาถึงแล้วฝนตกเลยทุกคน โอ้ย ตากฝนอีกแล้ว ออกจากสถานี Exit A นะคะ เป็นวูหยี่โรด แล้วก็บริเวณรอบๆข้างก็จะเป็นแบบนี้ ถึงแล้ว location ดีนะ ก็คืออยู่แบบไม่ไกลเลย ถูกปะวะ City Comfort Inn เข้าโรงแรมกันค่ะ อู้ถึงแล้ว
ที่พักเราอยู่ที่สถานีวูหยี่โรด station แบบที่ออกรถไฟใต้ดินมาแล้วถึงเลย เราเลือกที่เนี่ยเพราะว่า location ล้วนๆ มันใกล้สถานีรถไฟ ใกล้ร้านอาหาร ใกล้ห้าง ถนนคนเดิน แลนด์มาร์คต่างๆแล้วว่าที่เนี่ยคือใจกลางคุนหมิงเลยแหละ
โอ้ยวิวเมือง ถ้าเกิดว่า ห้องน้ำก็ดี
โรงแรมมีชื่อว่า City Comfort Inn ห้องเนี้ยราคาคืนละ 900 บาท เราจะพักที่เนี่ย 2 คืน
ยังแข็ง พักสักแป๊บนึงแล้วก็ออกไปหาอะไรกินกัน ไป
มีปลั๊กที่ใช้ได้ กาน้ำร้อน ทีวี อันนี้คืออะไรวะ อ๋อ ตู้ขายของ ก็จะมี อะไรนะ เครื่องสั่น อันนี้เป็นชุดเดรสเหรอ มันถุงยางอนามัย เออ แปลกดี
ตอนนี้เรา จะออกมาหาอะไรกินก่อน คิดว่าจะอยู่แถวๆโรงแรมนี่แหละ แล้วโรงแรมเราอ่ะจะอยู่ใกล้กับ ถนนคนเดินให้ดูบรรยากาศแบบรอบๆ อันนี้หน่อยนะคะ มันใหญ่มากทุกคน
ด้วยความที่คุนหมิงตั้งอยู่บนระดับความสูง 1,900 เมตร เหนือระดับน้ำทะเล ทำให้มันมีอากาศเย็นตลอดทั้งปี อุณหภูมิเฉลี่ยที่ประมาณ 15-18 องศา ถึงแม้ว่ามันจะเป็นช่วงซัมเมอร์ของไทยที่กำลังร้อนมากๆก็ตาม ที่เนี่ยก็จะอุณหภูมิเท่านี้แหละ
แอบหนาวอยู่นะ อุณหภูมิตอนนี้น่าจะประมาณ 15-16 องศาทุกคน ก็คือมันเป็นความเย็นที่แบบ เย็นแบบชิลๆ สวัสดีคุนหมิง มาถึงแล้ว เนี่ย มีภาษาไทยด้วย ใต้แข็งแกร่งกว่าถนน ถนนวัฒนนวัตกรรม ถนนแข็งแกร่งกว่าใคร ถนนปกป้องประเทศ
ย่านที่เราอยู่เนี่ยรายล้อมไปด้วย walking street หลายๆสายมาประกอบกัน
กระเป๋าน่ารัก
บางเส้นขายของแฮนด์เมด บางเส้นรวมร้านค้าอาคารเก่าแก่
น่ารักเว้ย
บางเส้นก็มีแต่บาร์
กินเฮทีดีวะ
แต่ว่าวันนี้เราขอไปเส้นอาหารสตรีทฟู้ดก่อนละกัน
ก็คือถนนเส้นเนี้ยจะเรียงไปด้วยอาหาร
หิวละ
ทั้งสองข้างทางเลย เราว่าไม่อดตายได้ตอนนี้ แค่ตัดสินใจว่าจะกินอะไรให้ได้
อ่ะ ร้านแรกที่แวะชิม เพราะว่าเห็นหอยนางรมโปะบนเตาทาโกยากิ ชื่อร้านว่า Oyster Egg เห็นควันฉุยๆอ่ะแล้วมันดูน่ากินดี รสชาติก็โอเคนะ พอมันเสิร์ฟร้อนๆอ่ะ กินยังไงก็รู้สึกอร่อย อีกร้านหนึ่งที่สุ่มเข้าไปชิมก็คือหอยนางรมย่างค่ะ โปะด้วยซอสกระเทียม 5 ตัว 35 หยวน ร้านแบบเนี้ยมีอยู่ทั่วไปในสตรีทฟู้ดจีนเลย
เมนูที่2ของตอนเย็นนี้ของตลาดนี้ก็คือหอยนางรมค่ะ คือ oyster อีกแล้ว คือเราเล็งไว้ตั้งแต่อยู่ 12 ปันนาแล้ว แต่ว่ากลัวท้องเสียระหว่างเดินทาง แต่เนี้ยก็คือแบบมันใกล้กลับแล้วไง
ก็ต้องบอกตรงๆว่าร้านเนี้ยหอยไม่ค่อยสดเท่าไหร่ เคยกินมาอร่อยกว่านี้ ก็คุนหมิงมันไม่ติดทะเลเนาะ อาหารทะเลก็เลยบ่ได้
กระเทียมกลิ่นแรงมากๆ โอ้ไม่เคยกินกระเทียมกลิ่นแรงขนาดนี้ มันเป็นกลิ่นกระเทียมของประจำพื้นที่ของคุนหมิงป้าที่แบบที่เขาบอกว่ากระเทียมจีนน่ะจะมีกลิ่น แรงกว่ากระเทียมไทย
กินจุบกินจิบลายทางจนมาถึงร้านปิ้งย่างเตาถ่านที่สุดสายถนนคนเดินสตรีทฟู้ด เข้าร้านเนี้ยเพราะว่าเห็นมีเตาเดี่ยวที่นั่งกินคนเดียวแล้วดูไม่ค่อยเคอะเขินเท่าไหร่ แถมมีพนักงานมาช่วยย่างเนื้อให้ด้วย ไม่มีแฟนก็เหมือนมีแล้ววะเวลาเนี้ย <laughs>
This is a eel downstairs.
อันนี้คือปลาไหล เนี่ย โอ้โหมันคือปลาไหลกับ ซอสซีอิ๊วนะคะ มาชิมกันว่าเป็นยังไง มันแบบเป็นเนื้อแซลมอนแล้วมันนิ่มมากอ่ะ แล้วพอกำลังร้อนๆอ่ะดีนะ ถึงจะได้แค่4ชิ้นแบบน้อยกว่าตัวข้างๆก็เถอะแต่ก็โอเคมาก อันนี้ I love แก ฉันเพิ่งกินแกใช่ไหม ใจร้าย เดินตามเสียงเพลงมานะคะ สวัสดีวันที่2ของ Kunming นะคะ ฝนตกตลอดทางแล้วก็อากาศเริ่มเย็นมากๆแล้ว ภารกิจเนี้ยเราคิดว่าเราจำเป็นจะต้องซื้อร่มแล้วแหละ ไปหาร่มกันค่ะ
วันที่2ตื่นมาก็เจอฝนเลย
เดินเป็นเส้นมากทุกคน
ในพยากรณ์อากาศดูทรงก็ไม่น่าจะหยุดอะวันเนี้ย ก็เลยออกไปซื้อร่มเตรียมตัวออกไปสู้กับสายฝน
นี่ค่ะ ท่ามกลางสายฝนและอุไร เราไม่อยากให้ฝนมาเป็นอุปสรรคของเราอ่ะ ก็เลย ออกมาเที่ยวนิดหน่อยละกัน ก็คือแถวๆบ้านนี่แหละ เรามาเดินกันอยู่ที่ Kunming โอทาวนะคะ หรือโอสตรีทประมาณนี้ การออกมาของเรามันจะต้องคุ้มค่าทุกคน
ถนนเส้นนี้เป็นย่านประวัติศาสตร์สำคัญของเมืองคุนหมิง มีอาคารโบราณแบบจีนดั้งเดิมเรียงรายสองข้างทาง ใครจะเชื่อว่าถนนเส้นนี้เคยเป็นจุดศูนย์กลางของการค้าในยุคราชวงศ์หมิง มีทั้งร้านน้ำชา ร้านสมุนไพร แล้วก็บ้านของขุนนางในอดีต บางอาคารมีอายุกว่า 200 ปี แต่ยังดูแข็งแรงแล้วก็มีชีวิตชีวามากๆ ปัจจุบันเนี่ยทางการเขาได้ปรับปรุงแล้วก็อนุรักษ์พื้นที่นี้ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวค่ะ คนท้องถิ่นก็ยังคงอาศัยอยู่นะ และบางร้านก็ยังเปิดดำเนินการมาหลายชั่วอายุคน นักท่องเที่ยวจึงสามารถสัมผัสวิถีชีวิตดั้งเดิมได้จริง ไม่ใช่ฉากจำลอง
ลาวก็มีว่ะ สบายดี
เราอ่ะเป็นคนชอบถนนคนเดินมากเลยแต่ว่า ถ้าเป็นไปได้อ่ะก็ไม่อยากเดินตอนที่มันฝนตกหรอก เพราะว่ามัน ร้านรวงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะปิดด้วยแล้วก็มันเฉอะมันแฉะ แอบเสียใจอะที่ฝนมันตกอะคือจริงๆแล้วเมืองตรงโซนเนี้ยมันน่ารักมากเลยนะมันมีความเก่าความโบราณมีความตึกอิฐมีความแบบตึกไม้ตึกอิฐแล้วก็เป็นจีนที่จีนจีนอะแล้ว ไอคนที่ไม่เคยไปจีนแบบโบราณจริงๆอะเราว่ามันก็โอเค สำหรับการมาเดินดูนะ
เดินไปเดินมาไปเจอตึกสีเหลืองทรงแปลกๆ ดีไซน์วินเทจแบบฝรั่งเศส ที่ดูโดดเด่นท่ามกลางย่านจีนโบราณ ทำให้ที่เนี่ยกลายเป็นเหมือนแลนด์มาร์คประจำถนนสายนี้ไปเลย เดิมทีเขาเป็นอาคารพาณิชย์ที่ตอนนี้มา renovate เป็น boutique hotel สุดเก๋ ถ้ามองมุมสูงเขาว่าจะคล้ายแก้วไวน์ที่โอบล้อมส่วนตรงกลาง ซึ่งเป็นที่ตั้งของอนุสาวรีย์วีรบุรุษยูนนาน หรือว่า Kunming Victory Monument
จะบอกว่าคุนหมิงของเราทริปเนี้ย เปียกปอนสุดๆทุกคน เดี๋ยวนะที่เที่ยวของคุนหมิงที่เราหามานะตัดสินใจที่จะไม่ไปอ่ะเพราะว่าฝนมันตกด้วยแหละหนึ่งก็คือ waterfall คุนหมิง waterfall แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือไปให้อาหารนกพิราบแล้วก็ skip ไปเหมือนกันเพราะว่ามันฝนตกอ่ะ นกพิราบคงไม่ออกมาบินเพราะฉะนั้นกิจกรรมที่ทำได้ตอนฝนก็คือการ นั่งคาเฟ่เดินเล่นในเมือง เนี่ยแหละคุนหมิงของเราทุกคน ไป เวลานี้แหละเหมาะกับฮอตลาเต้ที่สุดแล้ว Cheers
ใกล้ๆกันเนี่ยมีซุ้มร้านกาแฟเล็กๆที่ขายของที่ระลึกน่ารักน่ารักด้วย ก็เลยขอเข้าไปนั่งพักจิบลาเต้ร้อนๆหลบฝนคลายหนาวกันสักหน่อย ชอบร้านเนี้ย
อุ้ยนี่ก็ลายน่ารัก 4 หยวนก็คือ20 บาทเหรอ ซื้อหน่อยแล้วกัน เรามาเวของฝากอีกแล้ว28 หยวน magnet น่ารักมาก ทำไมเป็นผู้หญิงเล่นกล้ามอ่ะ อันนี้น่ารักอ่ะ เนี่ยที่สิ่งที่เราไม่ได้ไป ก็คือ ดูนกนางนวลกับขึ้นกระเช้านะคะ เพราะว่าฝนตก อู้นี่ก็คือร้านนี้เหรอ
นี่ได้โปสการ์ดแล้ว เอาอีก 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 สวัสดีตอนเย็นอีกครั้งนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ ประตูไก่ประตูม้า นี่ไง
มาต่อกันที่ซุ้มประตูเข้าเมือง แลนด์มาร์คสำคัญของคุนหมิง นี่คือซุ้มประตูม้าทองไก่มรกต ที่ใครมาเที่ยวย่านเมืองเก่าเนี่ยก็จะต้องมองเห็นบ้างแหละ สองซุ้มเนี่ยอยู่คู่กันมาตั้งแต่สมัยราชวงศ์หมิงมากกว่า 600 ปีแล้ว
ก็จะเป็นรูป
เขาว่าถ้าได้เห็นเงาซุ้มประตูซ้อนทับกันจะโชคดีมีชัย
ตรงนี้ ไม่มีที่ตั้งกล้องเลย
แล้วดูฝนตกตอนนี้ดิ เงายังไม่เห็นเลย
นี่คือเรามาอีกที่หนึ่งนะ พอเริ่มจะเปิดไฟทุกอย่างมันก็ดูสวยขึ้น โดยเฉพาะเวลาที่พื้นเปียกอะ
สังเกตได้ว่าบ้านจีนโบราณในคุนหมิงอะจุดเด่นที่สุดของบ้านสไตล์นี้ก็คือลานกลางบ้าน หลายบ้านจะมีสวนเล็กๆกับบ่อน้ำตื้นๆอยู่กลางลาน ต้นไม้เขียวๆกับเสียงน้ำเบาๆ ช่วยให้บ้านดูมีชีวิตชีวา แล้วก็เย็นสบายตลอดทั้งวัน เอาจริงทริปเนี้ยเราก็เดินมั่วๆไปแหละ มีอะไรให้ดูให้สงสัยตลอดทางเลย
นี่คืออะไรอ่ะ
เดินมาจนถึงย่านชิคๆของคุนหมิงบ้างละ
ตรงนี้เหรอ
ที่เนี่ยปักหมุดเอาไว้ก่อนมา
ตรงนี้เก๋จัง
เดินออกจากโซนเมืองเก่าเป็นกิโลอยู่ ก็ใจมันอยากเข้าไปนั่งชิลที่บาร์บ้างอะ ก็เลยยอมเดินมาจนถึงร้านนี้
แล้วเราก็มาถึงแล้วนะคะ ร้านชิลมอโฮมแลบ
ชิลมอลโฮมแลบเป็นร้านอิฐเล็กๆ บรรยากาศชิลๆ มีเครื่องดื่มให้เลือกเยอะมาก แถมยังมีเคาน์เตอร์แถบเบียร์สดๆด้วย เปิดเพลง lo-fi เบาๆ ฮีตเตอร์อุ่นๆ เหมือนอยู่ในห้องนั่งเล่นบ้านเพื่อนนะ แต่เพื่อนไม่คุยด้วยนะ เพราะคุยกันไม่รู้เรื่อง
เป็นรูปคน surfing อ่ะ ก็เลยลองดูไหม ร้านเนี้ย อันนี้ประมาณ38ก็ประมาณ100กว่าเนาะ แล้วก็มีอันนี้ให้ด้วย
ชิลมอจบก็ไปหาที่ eat more ต่อ ที่ถนนคนเดินโซนสตรีทฟู้ดที่เดิม ที่เดียวกับเมื่อวานเลย คราวนี้ลองเนื้อย่าง 12 ปันนาสไตล์ อร่อยดีนะ
9块9吗你？9块9。
9块9
啊，你拿这个。
วันที่2ของคุนหมิงก็ยังคงไม่ได้ไปไหนนะคะ ยังอยู่ที่หนานพิง street อยู่ดี เพราะว่าของกินมันเยอะมาก ตอนนั้นเรากินไปแค่นิดเดียวเอง รอบนี้เราสั่งเป็นเนื้อย่างค่ะ กับพริกหม่าล่า เขาบอกว่าเป็น 12 ปันนาสไตล์ อร่อย พริกมันอร่อยมากอะมันเป็นพริกแห้ง พริกเผาแห้งอะ เป็นพริกหม่าล่า
ไหนๆก็วันสุดท้ายของทริป 8 วันแล้ว ปิดท้ายด้วยร้านขายของฝากข้างๆที่พัก ร้านนี้ของเยอะจริง ขายแบบชั่งน้ำหนักราคาถูกมาก หาของฝากกลับบ้านแบบคนงบน้อยก็ต้องที่เนี่ยแหละ
ตอนนี้เราก็พาเข้ามาดูกับร้านขายขนมที่เป็นของฝากของจีนนะทุกคน สิ่งที่เราประทับใจมาเสมอ เสมอมาก็คือแก๊งตีนไก่ มันขายแบบ แก
ตีนไก่
มีหลายรสชาติ I love หมึกกรุบแก ได้ 30 แพ็คใช่ปะ แค่ในราคา 9.9 หยวนหรือประมาณ 50 บาทนะคะ ซึ่งเป็น original ของหมึกกรุบที่ไทยอร่อย confirm
ได้เวลากลับแล้ว เที่ยวมา 8 วัน ตั้งแต่กรุงเทพ Khonkaen เวียงจันทน์ หลวงพระบาง 12 ปันนา คุนหมิง เป็นรูทที่เราว่าเดินทางสะดวกนะ มีเรื่องราวในแต่ละเมืองที่น่าสนใจ แล้วก็น่าตื่นเต้นสำหรับคนไทยที่ยังไม่ค่อยสันทัดภาษาจีน พูดไม่ได้ อ่านไม่ออก ฟังไม่รู้เรื่อง แต่ก็อยาก challenge ตัวเองดู คลิปนี้เราตั้งใจจะใส่ข้อมูลที่จำเป็นสำหรับการเดินทางให้ทุกคนค่ะ ดูจบแล้วตามรอยได้เลย
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่สนามบิน คุนหมิงแล้วนะคะ เราเพิ่งรู้ว่า 70% ของสนามบินเป็น domestic แล้วก็แค่ 30% ของสนามบินคือ international คือคนเดินทางในประเทศเยอะกว่านอกประเทศจริงๆ แล้วก็ไปต่างประเทศน้อยมากนะคะ ก็นั่นแหละ นี่คือสนามบินคุนหมิงค่ะ เตรียมตัวกลับไทยกัน พวกเรา เอ๊ะ
และนี่ก็เป็นทริปชิลๆในคุนหมิง เมืองสุดท้ายของเส้นทางรถไฟข้ามประเทศ สายลาว จีน ถึงฝนจะตกทั้งวัน แต่ก็นับเป็นโชคดีของเราละกัน เพราะว่าดูรีวิวคนอื่นๆ ไม่เจอฝนตกแบบนี้นะ แนะนำติดชมอะไร คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ ชอบอ่านเมนต์ เราเจอกันใหม่ทริปหน้า บ๊ายบาย